สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอล ยู สิบหก หญิงชิงแชมป์เอเชียที่วันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ไทยเนี่ยจะลงแข่งขันกับออสเตรเลียในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีช่องทางถ่ายทอดสดก็คือทาง YouTube Asian Volleyball Confederation นะครับ สามารถไปติดตามดูกันได้ ก่อนอื่นเรามาดูการซ้อมของทางสาวไทยนิดนึงนะครับ ลงจากเครื่องปุ๊บก็มาซ้อมแล้วลุยกันเลยทีเดียว หลายคนอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นห่วงเรื่องของการรับเสิร์ฟแล้วก็การรับตบว่าจะเป็นอย่างไร เชื่อว่า น่าจะดีกว่าก่อนหน้านี้ <laughs> เพราะว่าเราเห็นจุดบกพร่องแล้วเมื่อสองปีที่แล้วสำหรับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็คือรุ่นของของทางใบเตยณชยาไทยแฮมีกาฟิลมีผักกาดประมาณนี้นะครับผม รุ่นนี้นะครับเราก็มาฝึกแล้วก็มาเน้น เพราะว่าในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาผมเห็นว่าโค้ชในแต่ละโรงเรียนเขาก็เน้นเรื่องของการรับเสิร์ฟการรับตบแล้วก็มีการเสิร์ฟมี floor defense ที่ดีขึ้นอะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง มันก็ต้องดูว่าจะเป็นไปในทิศทางใด แต่เชื่อว่าถ้าเทียบ ยู สิบหก ของรุ่นนี้กับรุ่นที่แล้วเนี่ยรับเสิร์ฟน่าจะดีขึ้น ส่วนเกมรุกก็ต้องติดตามดู อาจจะเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือการซ้อมของเราไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่จะมีการแข่งขันเนี่ยเราก็ซ้อมจากนั้นก็แยกย้าย คือเหมือนกับว่าแทบจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ามีการเลื่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ไป นักกีฬาแต่ละคนก็ไปเล่นให้กับโรงเรียนหรือว่าอะไรเนี่ย จากนั้นก็กลับมา <laughs> มันก็เลยอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าเก็บตัวแล้วก็ทีมเวิร์กหรือว่าอะไรเป็นอย่างไรบ้าง แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ เพราะว่าแต่ละชาติก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกัน หรือก็อาจจะเก็บตัวยาวๆนี่เราไม่ทราบ ซึ่งแน่นอนว่าเราร่วมสายกับไต้หวันเนี่ยก็หลายคนค่อนข้างเป็นห่วง รุ่นนี้ก็จะมีออนอุมาสิทธิลักษณ์มาเป็นโค้ชผู้ช่วยนะครับ ขณะที่อาจารย์จรัญ เนียมทับทิมเนี่ยก็เป็นเฮดโค้ช ก็ต้องขอขอบคุณภาพจาก วิดีโอของทางเพจ Facebook ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ พูดถึงเกมรับเสิร์ฟเนี่ยจะมีน้องเนยโชติกาทองตันนะครับ ออมออมจามิกรแคนแก้ว เชื่อว่าน่าจะรับดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว อีกหลายคนอ่าอีกหลายอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงนะครับ ก็คือเรื่องของการกระโดดตบของก็คือ อ่าหลายคนมองว่านักกีฬาบางคนเนี่ยสูงแต่ว่ายังกระโดดไม่สูงสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลจากทาง เอ วี ซี นะครับ ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ ดังนั้นนะครับ นอกจากเรื่องของการรับเสิร์ฟหรือว่าการรับตบแล้วการกระโดดถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานเช่นกันนะครับ ต้องไปฝึกพวกกับกล่องกระโดด ผมก็เห็นว่าหลายโรงเรียนก็มีแล้วนะครับ พวกกล่องกระโดด Plyo Box หรืออะไรประมาณนี้ก็ต้องพยายามเน้นตรงนี้ด้วย อย่างน้องเอมม่านะครับ หรือน้องออมออมเนี่ยที่หลายคนมีการก็คือเป็นเป็นตัวความหวังแหละ หลายคนก็มีการพูดถึงเรื่องของการกระโดดเช่นกัน น้องเอมม่าเนี่ยคือสูงที่สุดในทีม และตอนนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แต่ว่ากระโดดไม่ถึง สองร้อยเก้าสิบ นะครับ หลายคนก็เลยค่อนข้างเป็นห่วง อย่างน้องออมออมก็กระโดดไม่ถึง สองร้อยเก้าสิบ เช่นกัน ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลเก่าหรือว่าข้อมูลใหม่กันแน่ แต่ที่ส่งส่ง ไปในรายชื่อในการแข่งขัน ยู สิบหก เนี่ยเรากระโดดได้ไม่สูงมาก ก็คือการกระโดดเนี่ยจะแพ้ทางไต้หวันด้วย รวมไปถึงเกาหลีใต้จีนแล้วก็ญี่ปุ่น คือกับทางไต้หวันนี่อาจจะการกระโดดอาจจะยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าไต้หวันเนี่ยเขา vertical jump ดีกว่าเราแต่ว่าจุดตบยังสู้เราไม่ได้ เพียงแต่ว่าเขาก็มีความคล่องแคล่วนะครับ แล้ว floor defense ของเขาก็ดีด้วย แต่ถ้าเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นี่ทั้ง vertical jump แล้วก็จุดตบเนี่ยจะดีกว่าเรา เรามาดูรายชื่อผู้เล่นของ ยู สิบหก หญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ ดูออสเตรเลียสักนิดนึง ออสเตรเลียเนี่ยสูงสุดในทีมก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ จุดตบ สามร้อยเอ็ด หรือ สามร้อยหนึ่ง แน่นอนนะครับว่า ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับสำหรับทางฝั่งไทยน่าจะเอาชนะได้เพราะว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับดีมาก ก็ อายุเฉลี่ย สิบห้า ครับ ก็เกิดปี สองพันสิบ หมดเลย ส่วนสูงเนี่ยสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จุดตบสูงสุด สามร้อยหนึ่ง จุดบล็อกสูงสุดก็ สองร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเฉพาะชาติที่สำคัญสำคัญนะครับ ออสเตรเลียนี่ก็คือสายเดียวกับไทยเราต้องเจอนี้ก็เลยให้ดูสักนิด ส่วนจีนนะครับ มาแบบ เหมือนเดิม <laughs> มาเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับคนนี้ เฉินชี่เฉินชี่ยี่เนี่ยอ่ะเฉินชินยี่ เฉินชินยี่นะครับเป็น เอ็ม บี สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จุดตบ สามร้อยสิบ จุดบล็อก สามร้อย ถ้าเทียบกับอ่า ยู สิบหก ของจีนเมื่อเมื่อ สอง ปีที่แล้วนี่อาจจะความสูงน้อยกว่า เพราะอย่างชูหมิงตอนนั้นก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า แล้วก็เป็น บี หลังด้วย ต่ำสุดของเขาก็นี่เลยครับ ลิเบโรกับทางหัวเสาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ว่าจุดตบก็ สองร้อยแปดสิบห้า ที่เหลือก็ สามร้อย กว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ จุดตบ สามร้อย ขึ้นทั้งนั้นเลย อายุเฉลี่ย สิบสี่จุดหก เพราะว่ามีปี สองพันสิบเอ็ด ด้วย เอาอายุน้อยมาครับ อายุอายุเฉลี่ยนะครับ สิบห้าจุดสอง ขออภัย สิบห้าจุดสอง น้อยสุด สิบสี่จุดหก มากสุด สิบห้าจุดแปด จุดตบสูงสุดจุดความสูงเฉลี่ยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จุดตบเฉลี่ย สองร้อยเก้าสิบสี่ สูงสุด สามร้อยสิบ จุดบล็อกเฉลี่ยที่ สองร้อยแปดสิบห้า ครับ จุดบล็อกสูงสุด สามร้อย อิหร่านจริงๆก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าในเอเชียนยูทเกมเขาก็ได้แชมป์เอาชนะอินโดนีเซียได้เหมือนกับว่าในรุ่นเยาวชนเขาเริ่มดีขึ้น ดังนั้นต้องดูว่า ยู สิบหก ของเขา ในรุ่นเยาวชนเนี่ยเขาพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหน ไม่รู้ว่าจุดตบจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่คนนี้ สามร้อยสามสิบสี่ เอ็ม บี นะครับ จุดตบ สามร้อยสามสิบสี่ จุดบล็อก สามร้อยยี่สิบสี่ แต่ว่า กลุ่มนักกีฬาทางฝั่งอาหรับส่วนใหญ่บางทีจุดตบจุดบล็อกเนี่ยจะเกินจริง อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่นะครับ ถ้าขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าน่ากลัว แต่มีนักกีฬาที่สูงที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ อ่า เมลิน่า อายุเฉลี่ย สิบสี่จุดแปด นะครับ น้อยสุด สิบสองจุดแปด โอ้เอาปี สองพันสิบสาม มาด้วย ถ้าเขาเอาจริงเอาจังต้องบอกว่าน่ากลัวเพราะว่ากายภาพเขาดีกว่าอยู่แล้วนะครับ สูงสุดก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดตบสูงสุด สามร้อยสามสิบแปด เฉลี่ย สามร้อยหนึ่ง นะครับ จุดบล็อกสูงสุด สามร้อยสามสิบ เฉลี่ย สองร้อยเก้าสิบสาม มาดูญี่ปุ่นนะครับ มีจุดตบสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ และความสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นนะครับ ทักษะการการกระโดดของเขาดีมากๆ มิโกะ มิโคทากาฮาชินะครับ หรือทากาฮาชิมิโกะก็ได้ เรียกตามนี้ก็ได้ ไม่มีใครสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ว่าจุดตบสูงสุดที่ สองร้อยเก้าสิบ จุดบล็อกมากสุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ก็จะดีกว่าของเรา อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ครับ สูงสุด สิบห้าจุดเจ็ด ใช้ปี สองพันสิบ หมดเลย ความสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จุดตบสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ นะครับ บล็อก สองร้อยแปดสิบ ก็เฉลี่ยแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เฉลี่ยของเขาก็ดี แล้วก็ในตำแหน่งที่หัวเสาหรืออะไรเนี่ยก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อ่า เอ็ม บี ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มาดูเกาหลีใต้นะครับ ความสูงสุดสูงสุดของนักกีฬาก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ที่เราเห็นสูงๆในการแข่งขันเอเชียนยูทเกมก็คนนั้นแหละครับ จองยอนจองยอนฮวีนะครับ หมายเลขสิบ จุดตบ สองร้อยเก้าสิบสี่ จุดบล็อก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ว่ามีคนที่กระโดดตบได้สูงกว่าอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เล่นหัวเสา อ่า เนี่ยครับ ซอนโซยอน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จุดตบ สองร้อยเก้าสิบห้า จุดบล็อก สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ อายุเฉลี่ย สิบห้าจุดสี่ สูงสุดก็ สิบห้าจุดแปด ความสูงสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ เฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ จุดตบสูงสุด สองร้อยเก้าสิบห้า เฉลี่ยที่ สองร้อยแปดสิบ จุดบล็อกสูงสุด สองร้อยแปดสิบเจ็ด เฉลี่ยที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ดูไต้หวันนะครับ อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเพราะมีปี สองพันสิบเอ็ด ด้วย จุดตบสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ว่าคนกระโดดสูงเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้น vertical jump ก็จะดีกว่าเรานะครับ ดังนั้นเฉลี่ยที่ สิบห้าจุดหนึ่ง นี่คืออายุนะครับ สูงสุด สิบห้าจุดแปด จุดสูงสุดความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดตบสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบแปด เฉลี่ยที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด จุดบล็อกสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ เฉลี่ย สองร้อยหกสิบ อันนี้น่าจะผิดแน่ๆ อ่า น่าจะมีสลับกันนะครับสำหรับคนนี้ แสดงว่าถ้าเอาตามนี้เลยเนี่ย จุดตบสูงสุดของทีมน่าจะเป็น สองร้อยแปดสิบ หรือไม่ก็มีการพิมพ์ผิดสลับกันนะครับ อาจจะอาจจะ สองร้อยหกสิบ ก็ได้ หรืออาจจะสลับ สองร้อยแปดสิบ กับ สองร้อยเจ็ดสิบ คราวนี้เรามาดูทีมไทยครับ เรามาดูแบบชัดๆอีกนึง ถ้าไม่นับลิเบโร่นะครับลิเบโร่กระโดดไม่ค่อยสูงอยู่แล้ว จะมี คนนี้ครับเป็นตัวเซตปราณปรียาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จุดตบ สองร้อยห้าสิบห้า จุดบล็อก สองร้อยสี่สิบห้า คนนี้หัวเสานะครับ พิชยดา ก็ สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก จุดตบ สองร้อยสี่สิบเก้า จุดบล็อก สองร้อยสามสิบเก้า คนต่อไปพิมนารีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดตบ สองร้อยหกสิบ จุดบล็อก สองร้อยห้าสิบสอง คนต่อไปเอมานูเอมมาเอมานูเอลโอเจกาครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า จุดตบ สองร้อยแปดสิบเอ็ด จุดบล็อก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยครับที่เราต้องเพิ่มกายภาพให้เยอะเพราะว่าคนสูงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็ต้องเพิ่ม weight training ให้เยอะๆ มันก็จะได้เข้ากับร่างกายนะครับแล้วก็สามารถกระโดดสูงกว่านี้ ประภาพันธ์ครับ เอ็ม บี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จุดตบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดบล็อก สองร้อยหกสิบห้า นี่ก็ เอ็ม บี นะครับธัญรัตน์ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จุดตบ สองร้อยเจ็ดสิบหก จุดบล็อก สองร้อยหกสิบหก อุมาลินแก้วกาหลงครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดตบ สองร้อยแปดสิบเอ็ด จุดบล็อก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชยานุชครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า จุดตบ สองร้อยสี่สิบเก้า จุดบล็อก สองร้อยสามสิบเก้า ณัฐชาครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดตบ สองร้อยสี่สิบห้า จุดบล็อก สองร้อยสามสิบห้า กนิกาบุญรอดครับ นี่ก็กระโดดไม่สูงเช่นกัน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครับ จุดตบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดบล็อก สองร้อยหกสิบเก้า ก็คืออาจจะสูงสำหรับทางทางของไทยแล้วเอาในบริบท การซ้อมของไทยนะครับว่าเด็กยังไม่แข็งแรงก็จริงนะครับว่าเขายังไม่แข็งแรง สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก จุดตบประมาณนี้เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดเราพัฒนาให้ไวกว่านี้ได้นะครับเรื่องของการกระโดดอะไรให้เหมือนญี่ปุ่นไต้หวันฝึกกล่องกระโดดอันนี้เรามีอุปกรณ์ที่เอื้อได้นะครับรวมไปถึงโภชนาการหรือว่าอะไรต่างๆจะมีกรแคนแก้วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม จุดตบ สองร้อยแปดสิบสาม จุดบล็อก สองร้อยเจ็ดสิบสามดังนั้นเอาตามนี้คือจุดตบสูงสุดของเราก็คือน้องออมออมนั่นเอง นะครับ สูงสุดของทีมก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าน้องเอมม่าครับอายุเฉลี่ยอายุสูงสุด สิบห้าจุดแปด เฉลี่ย สิบสี่จุดเก้า ก็จะมีเกิดปี สองพันสิบเอ็ด ครับอย่างเอมม่าก็เกิด สองพันสิบเอ็ด เช่นกัน กนิกาบุญรอดก็ สองพันสิบเอ็ด นะครับ ออมออมออมจามิกรเนี่ยก็สอง เกิดปี สองพันสิบ ความสูงเฉลี่ยของเรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ จุดตบ สองร้อยแปดสิบสาม เฉลี่ยที่ สองร้อยหกสิบสาม จุดบล็อกก็ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เฉลี่ย สองร้อยห้าสิบสอง ก็เอาเป็นว่า ความสูงความสูงเนี่ยเราดีกว่าจุดตบดีกว่าแต่ว่า vertical jump เนี่ยอาจจะไม่สู้ไม่ได้เพียงแต่ว่าคราวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการรับเสิร์ฟว่าเราจะรับระบุได้หรือเปล่าอันนี้น่าสนใจส่วนเรื่องความแข็งแรงก็ต้องพยายามให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะลำบากในภายหลังว่ากระโดดไม่สูงต้องฝึกกันเยอะๆก็ต้องมีวินัยด้วยเรื่องเรื่องของเรื่องครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ